ที่ดินแปลงสวยบรรยากาศดี สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่ในช่องและเพจ Ning อสังหาพะเยาค่ะ จะพาทุกคนมาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านปงขามตำบลบ้านตั้มอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ แปลงที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านล่างค่ะ แปลงนี้ล้อมรั้วเรียบร้อยนะคะ มีรั้วทั้งหมดสี่ด้านเลยจ้ะทุกคนถมดินเรียบร้อยด้วย ด้านหน้านะคะ เป็นถนนสาธารณะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ เข้าจากถนนสายหลักเส้นพหลโยธินที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ไม่ไกลเลยค่ะ ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรแค่นั้นเองค่ะ แล้วทุกคนค่ะดูบรรยากาศรอบๆที่ดินแปลงนี้ค่ะ ใกล้กับหมู่บ้านจัดสรรค่ะนี้เลยบรรยากาศน่าอยู่มากๆ ธรรมชาติสุดๆไปเลยจ้ะแล้วแปลงนี้นะคะ ทุกคนอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองพะเยาด้วยนะคะ ขับรถจากตัวเมืองมาแปลงนี้ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วแปลงนี้นะคะ เนื้อที่กำลังดีค่ะ ขนาด สอง ไร่ หกสิบ ตารางวา ใครจะซื้อไปแบ่งขายต่อก็ได้นะ หรือว่าจะซื้อไปพัฒนาทำจัดสรรต่อก็ได้จ้ะบรรยากาศแบบนี้เลยรับรองว่าลูกค้าชอบแน่นอนค่ะ เพราะมันไม่แออัดจนเกินไปค่ะ บรรยากาศดีด้วยเห็นวิวท้องทุ่งค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราพาทุกคนดูภาพมุมสูงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนค่ะ ไปดูด้านล่างกัน แล้วมาดูนะคะทำเลของที่ดินแปลงนี้ค่ะ แปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอแม่ใจประมาณ สิบ กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากศาลเยาวชนและครอบครัว สอง กิโลเมตร ห่างจากด่านชั่งน้ำหนักพะเยา หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ แล้วถ้าใครจะไปเซเว่นค่ะ แปลงนี้ห่างจากเซเว่นประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ และถ้าใครจะไปโกลบอลนะคะ ก็ประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ และถ้าใครจะไปโรงพยาบาลพะเยาค่ะ หรือว่าศูนย์ราชการจังหวัดพะเยาก็ประมาณ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ ก็ขับรถไม่นานนะคะสำหรับการไปแต่ละจุดแต่ที่อยากจะให้ทุกคนเห็นค่ะ ก็คือภาพบรรยากาศรอบๆที่ดินแปลงนี้ค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูที่ดินแปลงนี้กันแบบชัดๆกันค่ะ กับภาพด้านล่างนี้เลยค่ะ แปลงที่เราจะขายกันเป็นยังไงบ้างคะทุกคนสวยไหมถมแล้วเรียบร้อย มีรั้วครบเลยทั้งสี่ด้านแล้วดูบรรยากาศรอบๆค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน ด้านหน้าแปลงที่ดินค่ะ เป็นทุ่งนาสวยๆแบบนี้เลยนะ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้บ้างค่ะ ถ้าใครชอบนะโล่งๆนี่ค่ะ หน้ากว้างที่ดินนะคะ ตามแนวรั้วเลยค่ะ สี่สิบแปด เมตร แล้วตรงนี้เขาเว้นไว้ทำประตูรั้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่จะซื้อไปพัฒนาต่อหรือถ้าใครอยากจะได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งสำหรับสร้างบ้านแล้วมีเนื้อที่กว้างๆนะคะ เป็นส่วนตัวก็มาแปลงนี้ค่ะ แล้ววันนี้แปลงนี้นะคะ สองไร่หกสิบ ตารางวาค่ะ